เออค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องแม่อังคนางค์คุณชัยค่ะ เดี๋ยวนี้พอดีลูกหลานนี่แหละมาจากโรงเรียนเอียงก็ลูก
ชานุมานวิทยาคมค่ะ
ชานุคารวิทยาคมเอมอใดลูก
มสามค่ะ
มสามเอามาเที่ยวได้กับมสามเนาะลูก อาจารย์ยังก็ลูก
ครูวัชรพล
โอ้วัชรพล <laughs> เออมื้อนี้อยากมาแนวใดค่ะคุณคุณครูว่าให้มาแนวใดค่ะลูกพอดี
เอ่อมาสัมภาษณ์ค่ะ
มาสัมภาษณ์บ่ลูกคนละกลุ่มแม่นบ่คะ
ใช่ค่ะ
เออคนละกลุ่มเพราะว่าพอดีแม่สิไปงาน เขมราฐงาน ถนนคนเดินนะคะลูกก็เลยแต่งตัวพอดีแล้วมื้อนี้แต่งตัวแม่ก็ลืมไปละ <laughs> คันบ่มีคนบอกบ่มีคนเตือนลืมคิดพ้อว่าลูกสิมาตอนนี้นี่ก็ อันสัมภาษณ์จังใดเพิ่นว่าให้เว้าแนวใดลูกถามว่าจังใด
ก็ถามถึงประวัติก่อนที่จะมาเป็นหมอลำ
โอ้คือกันถามคือกันนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ละก็แล้วแต่ผู้ใดสิ ไปให้ครู เพิ่นตรวจเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
กับประวัติคุณแม่อังคนางค์นี่คือบ้านเกิดเมืองนอนนะคะลูกนี่ บ้านเกิดเมืองนอนของคุณแม่อังคนางค์เป็นคุณแม่ก็ได้คุณยายก็ได้คุณคุณแม่ก็ได้เนาะลูกมันเป็น ที่บ้านเกิดบ้านเกิดเมืองนอนเกิดอยู่หม่องนี้ค่ะบ้านโคกสารเขาเอิ้นบ้านโคกสารเทิงนะลูก ตำบลชานุมานอำเภอชานุมานค่ะ ก็คุณแม่เกิดอยู่ที่นี่ คุณพ่อพิมทาคุณแม่กุลค่ะเนี่ยก็มีพี่น้องรวมกัน ก็เจ็ดคนนะคะลูกตอนนี้ก็เหลือสามคนคุณแม่อยู่ที่นี่เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะสมัยก่อนแต่ก่อนยังไม่ได้สร้างบ้านหลังนี้บ้านเล็กๆเป็น มุงหลังคาก็เป็นแป้นสมัยก่อนนะคะข้างในก็เป็นฝาเถียบตองเห็นอยู่บ่ฝาเถียบตองบ้านเขาก็เห็นอยู่บ่ลูก ที่เป็นฝาเอาใบตองมามา มามาสานเป็นฝาก็คงไม่มีหรอกเนาะไม่มันหมดไปแล้ว
ไม่ทัน
ค่ะไม่ทันค่ะพอดีคุณแม่ก็เรียนจบป สี่ เรียนอยู่ที่โคกสารอะไรวิทยาคมใช่ไหมคะเขา
ชุมชนโคกสาร
ชุมชนโคกสารแม่นบอกก็เรียนจบป สี่ ถึงป สี่ สมัยก่อนถ้าเป็นลูกของตำรวจลูกของข้าราชการครูพวกนี้นะคะลูกพ่อแม่ก็ ก็จะต้องให้ลูกไปเรียนหนังสือใช่ไหมคะให้เรียนเรียนแต่ว่า คุณแม่เป็นคน ชาวนายากจนก็ว่าได้เนาะลูกเนาะข้าวก็จำได้ข้าวก็ไม่ค่อยพอกินสักทีปีไหนก็พอต้องเอาหน่อไม้ไปแลกข้าวทั้ง ไอ้บ้านนอกๆบางทีก็ไปแลกที่ไหนก็ไม่รู้แหละยังยังจำได้ ตั้งแต่ปหนึ่งถึงปสี่คุณแม่คณะไม่เคยใส่กระโปรงเลยนะลูกเขียนก็เขียนใส่กระดานน่ะเนาะไม่มีแล้วก็ จำได้ว่าใส่ผ้าถุงแม่ใส่ผ้าสิ้นมีแม่นะนะลูก กลับไปเรียนหนังสือค่ะก็ จบป สี่ ถึงป สี่ ก็ ถึงได้ซื้อซื้อกระโปรงนะลูกเขาไทยบ้านเราไปไปเรียนไปเรียนเย็บผ้าไปเรียนเย็บผ้าก็เลยไปตัดสิบสองบาทนะลูก สิบสองบาทบ่เคยได้ใส่ อันนี้กางเกงขาสั้นที่ซ่อนข้างในบ่มีไผได้ใส่เนาะค่ะนอกจากอัน เขาเอิ้นเจ๊กจันนอมนะคะเพิ่นเป็นลูกเจ๊ก เพิ่นได้ใส่สี่บาทได้ลูกบ่มีปัญญาซื้อ <laughs> สี่บาทสมัยสองพัน แม่ก็เลยจบป สี่ ป สี่ สมัยก่อนแม่เรียนเก่งๆคุณยายน่ะสมัยก่อนเพิ่นเรียนข้ามชั้นคุณยายแม่แม่ของแม่นี่ เรียนป หนึ่งขึ้นป สาม ป สามนี่ออกเลยเรียนเรียนข้ามชั้นแต่คนเก่งแม่สอบได้แต่ที่หนึ่งที่หนึ่งจำได้ว่าแม่สอบได้แต่ที่หนึ่งแม่เป็นคนฉลาดจะเป็นยังไงบุนี่วาดรูปเนี่ยก็ขี้ลัก <laughs> เอารูปนั่นรูปนี้มาแปะใส่แล้วมาวาดมันก็ได้ที่หนึ่งเนาะแม่สรรหามือนี้วาดนั่นวาดนี้แม่ไปหารูปมาแล้วก็เอาเอาเอาเขียนวาดตามแม่วาดแม่มาคิดมึงไปแต่อยากหัวเนาะพอดี เดือนเมษานะคะเพราะว่าต้องต้องปิดเทอมฟังข้อสอบแต่ว่าแม่บ่ได้ฟังเพราะว่าคุณพ่อไปส่งเฮียนหมอลำค่ะ ฟังตามวิทยุแม่พ่อบอกว่า อีหล่าเป็นหมอลำเด้อเป็นหมอลำฟังตามวิทยุแต่ก่อนบ่มีโทรทัศน์มีหยังเนาะลูกวิทยุก็เลย พอว่าสิได้ใส่สร้อย ตะขาบสร้อยแขนเขาเอิ้นใส่ตะขาบเส้นใหญ่ๆลูกหล่าไปเฮียนลำเด้อลูกไปหน้าแม่ก็ขึ้นไปต้นคอพุ่นละลำลำแล้วก็จำเอาทั้งวิทยุเวลาเพิ่นห้องประชุมมันมาแจกของทั้งในเมืองมาแจกของแม่ก็ลำเอาเด้ ลำก็ลำ เสียงบ่ดีปานใดทนเสียงบ่ดีบ่ได้กินน้ำผึ้งเสียงบ่เลิงบ่ได้กินน้ำทาเสียงบ่หวานบ่ได้กินน้ำอ้อยเสียงก็น้อยจึงบ่นวล คันแม่นางย่างได้สิบินเอาจะได้หอซะ <laughs> คันแม่นาง อันเอียงย่างได้สิจะเฮาบินให้บินบนหอเอียงแบบจืออันวิทยุน่ะแม่ลูกก็จือเอาเนาะก็จือบ่ได้ก็ไปแลกได้ดินสอได้อีหยังกับครูนะคะล่ำเอาล่ำไปตัวทีบตัวเด่นเนาะลูกเนาะจือเอาพอดีพ่อก็เลยไปส่งกับเด็ก ค่ะพอดีปีสองสี่สองห้าสองหกอ่ะ คุณแม่ก็มาตั้งวงกับพปฉลาดหน่อยส่งเสริมอยู่เพชรเพชรอุบลอยู่ พอดีปีสามเอ็ดนี่ก็เลยแยกกันอีกค่ะเฮ็ดนำกันเนาะมันก็จังไดล่ะ มันเป็นแบบว่า เป็นหัวหน้านำกันมันก็เลยแยกกันว่าเฮ็ดไปแล้วแม่ก็เฮ็ดผู้เดียวนะลูกพอดีต่อมาก็เลยมาตั้งคณะเมื่ออุบลพัฒนายุคใหม่ขอคุณแม่มาตั้งขอคุณแม่อุไลเพิ่นก็อนุมัติว่าซื้อว่าอุบลพัฒนายุคใหม่ปีสามเอ็ดนี่ร่วมกับคุณแม่บานเย็นบานเย็นลากแก่นนะลูก ก็รวมกันรวมวงกันปีหนึ่งก็เลย มาเรื่อยๆคุณคุณคุณพ่อบอกว่าหยุดซะมาซ้อมหางเครื่องอยู่แถวนี้มีแต่คนกวนวุ่นวายพอว่าเศร้าซะลูกหลาว่าสันพ่อว่าก็เลยปีสามหาคุณยายก็เศร้า ก็เลยเศร้าตั้งคณะนะคะก็เป็นศิลปินเดี่ยว <laughs> โอ้ยสาวสำหน่อยมันเป็นจังซี่ตัวละ สาวสำหน่อยไปตองเล่นกับหัวมันเป็นจังซี่ตัวละนั่นเลยอะ
ทำเวลาหน่อยสิ
เออบัดนี้พอดี แม่ก็เลยเดินทางเข้ากรุงเทพเป็นศิลปินเดี่ยวจนกระทั่งมื้อนี้ค่ะเป็นศิลปินเดี่ยวศิลปินเดี่ยวคือว่าไปอยู่กรุงเทพแม่ก็ร้องเพลงหออาหารแต่ก่อนน่ะย่านย่านลูก คำว่าห้องอาหารแม่ย่าน ตามจริงแล้วไปไปสัมผัสแล้วดีดีค่ะเพราะว่าแม่ไปโชว์คืนหนึ่งสามบอนมันมีแต่ห้องอาหารอีสานหลายเนาะค่ะคนอีสานหลายแม่ก็ไปลองสามที่สองที่สามที่ก็แล้วแต่ก็พออยู่ได้พออยู่ได้ค่ะแต่ว่าก็พออยู่พอกินกับบ่ร่ำบ่รวยเนาะแม่ก็เลย อ่าไอ้วัดศรีนครินทร์อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะก็เลยเชิญไปแสดงที่วัด แม่ก็เลยไปแสดงที่วัด ก็เลยไปฮู้จักกับคนลาวคนลาวฝั่งลาวนี่เป็นคนพี่น้องเฮาพี่น้องเฮาหลายๆเพิ่นไปตั้งแต่ปีลาวแตกนะคะก็เลยไปอยู่พุ่น เพิ่นก็เลยฮู้จักกันไปผูกข้อต่อแขนให้เป็นพี่เป็นน้องไล่ไปแล้วมามีแต่พี่น้องเฮาบัดนี้ เป็นหยังหั่นหัวคนพุ่นบ่ บัดนี้ก็เลย บัดนี้แม่ก็ไปทุกปีทุกปีก็สิได้ไปเพราะว่าเฮาบ่ต้องมี statement บ่ต้องเอาเงินโชว์เฮามีญาติพี่น้องเพิ่นก็เขียนหนังสือมาว่าไปเยี่ยมแม่ก็ไปทุกปีทุกปีไปทุกปีสวิตเซอร์แลนด์ค่ะมันสิต่อเขตกับเยอรมันฝรั่งเศสบัดนี้ทั้งฝรั่งเศสก็มารับเอารถมารับแผ่นดินมันต่อกันนะลูกออสเตรียประเทศออสเตรียแม่ก็ไปแล้วก็ มีแต่คนต้อนรับคนลาวไปอยู่พุ่นหลายค่ะอยู่เมืองเซงกะโรดฝรั่งเศสหนึ่งร้อยสี่สิบครอบครัวอยากสิไปกินของไผเนี่ยเขาเจ้าเลี้ยงเขาเจ้าดีใจพอดีก็แม่ก็ไปฝรั่งเศสไปเยอรมันไป ออสเตออสเตรเลียแม่ก็ไปนะคะปีนี้เพิ่นก็มาติดต่ออยู่แม่บ่ไปบัดนี้ก็ เดนมาร์กสวีเดนค่ะก็เป็นต่อเขตมันแถวยุโรปมันสิต่อกันไปญี่ปุ่นไป แต่ก่อนก็ไปฮ่องกงมาเก๊าไปก่อนบ้านก่อนเมืองฮู้จักกับ คนฮู้จักกันค่ะก็เลยไป ก็บ่ร่ำบ่รวยลูกพอจะอยากไปกินมันมันก็จะเป็นลักษณะจังใดเนาะ ก็ ก็พออยู่พอกินน่ะพอดี ปีสี่สี่แม่ก็เลย กลับมาบ้านลูกกลับมาบ้านเพราะว่ามา มาเฮ็ดสร้างซีดีมาอิหยังขายมาขายดีดีค่ะประวัติลงทุนเองเฮ็ดเองแผ่นซีดีนะคะพอดีมามาตกสมัยนี้มันก็เลย เปลี่ยนไปขายบ่ได้ ก็เลยมา เป็นดารารับเชิญเป็นนักร้องรับเชิญเดียวเพิ่นก็จ้างไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่ฟังคือเอ่อคุณแม่ลำคุณยายลำนี่มันสิเป็นการผู้เฒ่ามัก เรื่องการทำบุญศีลกินทานพุทธนบกศาลาสร้างถนนหนทาง ชีวิตสังขารค่ะทำบุญไปบอกให้พี่น้องเพิ่นทำบุญเอ่อตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ฮู้จักดอกเนาะลูกเนาะฟังก็บ่ค่อยเข้าใจผู้เฒ่าเพิ่นมักค่ะลูกสิต้องหัดฟังเด้อลูกเด้อ ถามยายพับนั่นล่ะต้องเรียนรู้นะลูกถ้าเรียนไปหาถึงมหาลัยถ้าไม่รู้จัก ป้าชวิวันรู้จักปานเย็นจากแม่อังคนางไม่ผ่านนะลูก ระดับด็อกเตอร์ปีที่แล้วก็มาไอ้บ้านโคกสะอาดเรานี่ก็มามาดูแลมาตั้งสามวันมาตั้งหลายคนมาทั้งด็อกเตอร์มาทั้งนักศึกษาเขามามาเรียนรู้กับแม่น่ะเรียนรู้กับแม่ ตามมหาลัยต่างๆแม่ก็ไป ก็มีรางวัลเยอะแยะลูกมีรางวัลครูภูมิปัญญาไทย คนดีศรีอำนาจคนดีศรีอีสานพระธาตุทองคำนาดูนคนต้นแบบต้นแบบเอ่อ ต้นแบบมหาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ มันหลายอย่างมันเยอะมากลูกครูภูมิปัญญาไทยค่ะผู้รักษามรดกอีสาน มันได้เนี่ย ภาพนี้นะลูกทั่วประเทศเนี่ยคัดเลือกมาหนึ่งในร้อยนะลูกทั่วประเทศไทยลูกมีแต่ระดับด็อกเตอร์ใหญ่ๆมีแม่เป็นหมอลำคนเดียวคัดเลือกมา หนึ่งในร้อยผู้ทำดีเพื่อพ่อทั้งประเทศคัดมาร้อยคนคุณแม่อยู่ในแม่อังคนางแล้วก็ เศรษฐกิจพอเพียงลูกเศรษฐกิจพอเพียงลำถวายในหลวง รอเก้ารอเก้านี่ก็เอาเก้าคนแต่ลูกทุ่งแปดคนนะมีคุณแม่ห้าร้อยสิบสี่ค่ะกับนางเอกก็แยกย้ายกันไปแล้วก็แต่งงานพี่ประกายคำ ตอนแรกคุณยายว่าจะจะอัด เรื่องไอ้ นกกระยางขาวเรื่องไอ้มัคคมานพเพิ่นก็จะให้เป็นนางรองเป็นสุธรรมาพอดีนางเอกแต่งงานก็เลยจับจับคุณยายเป็นเป็นสุชาดาอัดไปสองพันสิบสี่ก็ดังลูกดังมาก เราไปแสดงอย่างนี้ถ้าถ้าขนาดนี้แล้วก็คนจะเต็มหมดลูกเต็มหมดเต็มคนนั่งเต็มหมดเป็นห้าสิบกิโลอย่างนี้สิบกิโลก็ข้ามภูข้ามเขามาดูนะลูกสมัยก่อน ก็ถ้าล้อมผ้าเก็บก็เก็บคนละห้าบาทสองบาทแต่ว่าเงินมันเต็มถังเลยต้นไม้อยู่ข้างๆนี่โค่นลงหมดเลยเขาขึ้นดูเขาเข้าไม่ได้ นี่แหละแม่ก็ไม่รู้จักค่าตัวแล้วแต่พ่อจะให้นะแล้วแต่คุณจะให้นะลูกค่าตัวก็ไม่มีก็อยู่มาสองพันห้าร้อยสิบห้าพอดีคุณแม่บรรเย็นรู้จักไหมคะ คุณแม่บรรเย็นลากแก่นแม่พี่แคนดี้นะลูก เนาะ ไม่ได้เคยดูใช่ไหมลูก
เคยได้ยินอยู่ค่ะ
เออเคยได้ยินคุณแม่บรรเย็นลากแก่นทำไมจะไม่ดูเขาดังดังมากดังทั่วโลกนะลูก สวยด้วยก็ลำสวยทีนี้ เขาก็ไปติดต่อคุณแม่บรรเย็นมาแสดงแสดงเอ่อ เรื่องแผ่นดินแม่ แผ่นดินแม่ของชลินนันทนาครเพชรราชวราชนั่นแหละ ทางนี้ก็ อาจารย์สุรินทร์นะคะที่แต่งเพลงอีสานลำเพลินนะคะ ก็ไปหาแม่ที่ขอนแก่น ไปหาคุณพ่ออมพรบอกว่าอยากได้แม่อังคนางไปแสดงในหนังเรื่องบัวลำพู คุณพ่อก็ตกลงก็เดินทางเข้ากรุงเทพลูกสมัยก่อนไม่มีห้องอัดมีคิงซาวมีไพบูลย์แล้วก็มีไอ้ ไม่ไม่กี่ห้องนะลูกค่ะพอดีก็ไปอัดอัดที่อัดสดนะลูกอัดสดค่ะร้องทั้งวันร้องทั้งวันร้องแล้วเอาอีกร้องแล้วเอาอีกลูกไม่เหมือนสมัยนี้เดี๋ยวนี้ไม่ดีเสียงเขาก็ปรับได้สมัยก่อนต้องเล่นสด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 ร้องไปก็ไม่ก็ผิดแล้วเอาใหม่เอาใหม่แม่ก็ไปร้องเพลงอีสานลำเพลินค่ะ อาจารย์เขาบอกว่า คุณบรรยินเขาโออย่างนี้แล้วคุณอังคนางจะโอยังไงลองลองฝึกดูนะโอก็โอไม่เป็นค่ะลองไปลองไปก็แค่น้ำลายนี่ไม่รู้คือดังเนาะ น้องไปกับเสียงกับเด็กหน่อยเนาะค่ะสิบห้าปีสิบหกปีเด็กเด็กน้อยๆตอนไปเรียน อัน สิบปีนะลูกน้อยๆหนึ่งยังกินนมแม่อยู่ เป็นลูกหลาลูกหลากินนมแม่นอนกลางคืนกินนมแม่ก็อยากไปพ่อให้ไปดัดผมก็เอาอันงาอัน ก้านงิ้วมาดัดยังอันยังเต็มอยู่ยังอันเป็นอันเป็นงองออย่างเงี้ยแม่ก็ไปย่ำพอไปยามเดี๋ยวพอกลับมาก็ไห้ไห้น้ำพอไห้ไห้ย่างน้ำ ย่างน้ำพอย่างไปพอเพอเมาแต่ไห้จักเลี้ยวจักพ่อใหญ่จะไปใส่แล้วยางไว้สมัยแต่ก่อนกิโลศูนย์นะลูกกิโลศูนย์จะมี พืชผลเขาซื้อซื้อปอแต่ก่อนพ่อก็เดินเอานั่นแหละทุกข์ยากลำบากเหลือเกินลูก ก็ต้องอดทนคือเราอยากดังเราอยากมีเงินมีทองมาช่วยพ่อช่วยแม่คือเราต้องต้องเหมือนที่หนูเรียนหนังสือนั่นแหละใช่ไหมลูกก็ตั้งใจเรียนให้จบ ก็ตั้งใจว่าจะเรียนให้ได้มันต้องได้ลูกไม่ไม่เกินความสามารถแม่ก็ ต่อมาต่อมาก็ มาอัดเพลงอัดในหนังเรื่องบัวลำพูอีสานลำเพลินก็ดังมาก โรงหนังเข้ามาฉายไอ้ คุณแม่อยากไปดู เข้าไม่ได้ค่ะมันแน่นมันล้นโรงหนังไปกี่รอบกี่รอบก็ไม่ได้ดูนะคะไม่ดู ค่ะ ทีนี้ก็ สองพันสิบหกสิบเจ็ดมาก็อัดเพลงสาวอุบลรักรู้จักไหมลูก สาวอุบลรักเสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบลทำไมจะไม่รู้ก็คุณครูเข้าตามโรงเรียนก็ร้องบ่อยๆ ไอ้ไอ้น้าหนูก็ร้องนะไพลินน่ะ
ใช่ค่ะ
สาวอุบลรักไม่ได้ยินบ่ลูก ไม่ไม่ฟังเลยเหรอลูก
ไม่รู้จักครับ
โอ้ยตายแล้วไม่รู้จักสาวอุบลรักเสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล ตามโรงเรียนต่างๆคุณครูเขาจะร้องนะลูกเห็นทุกคนทั่วไปร้องนะลูกเนาะ ก็อย่างว่าไม่ได้สนใจนะลูกเนาะ ก็ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะลูกทีนี้ก็อัดมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆก็อยู่ อยู่สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองค่ะก็ลาจากอาจารย์คุณพ่ออัมพรมามาอยู่บ้านของเรา มาอยู่บ้านแล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพ ก็มีหางเครื่องบ้านเฮานี่แหละลูกหลานมันเฮาหลายคนก็ก็ ไปทำเป็นวงดนตรีค่ะดนตรีของพี่พรชัยพี่จันทิพย์ ก็ไปเดินสายล้อมผ้านี่แต่ทำเป็นวงดนตรีลูก มันก็ไปไม่รอดไปล้อมผ้าแล้วมันจะขาดทุนลูกขาดทุนก็ไม่ไหวก็เลยกลับมาบ้าน กลับมาบ้านโคกสารก็ ไปอยู่ที่ตลาดหก เห็นไหมคะโรงแรมปทุมรัฐนะลูกเดี๋ยวนี้ตาเขาเรียกตลาดหกนะเรียกก็มาเช่าตึกมาทำเป็นคณะ ตั้งชื่อว่าคณะเมืองดอกบัวก็ใหญ่นะลูกมีเวทีมีเครื่องเสียงก็ บ้านเรานี่ก็แยะอยู่นะลูกเนาะก็ไป ไปเออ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 นั่นนะนั่นนะ อันนี้เกิดเป็นคนละควรหูกตัญญูหูคุณทานเกิดเป็นคนห่วม ฟอน อย่าฟอนเขาหัวอยู่ซื่อๆนั่นเลยล่ะ ไปฟอนไปสั่นเขาสิหัวอยู่ซื่อๆเกิดเป็นคนละควรหูกตัญญูหูคุณทาน เกิดเป็นคนห่วมบ้านพระคุณทานให้เบิ่งของ และคุณผู้แม่ตั้งท้องกำเนิดอาการ สามสิบสองวันครบพอเอากระล่วมอมควรกตัญญูน้อมแทนคุณนหนุนสงหนุนทรง โอ้ยเดินโอ้ยาสิหลงผู้เลี้ยงทางคุณในหำฮอน และคุณแม่กินน้ำห้อนนอนอยู่ในกำพ่อผู้หาขึ้นคำเดียวอาหารฟอง ใหญ่มาพ่อไปห้องโรงเรียนเขียนอ่านนั่นคือคุณอาจารย์ผู้ที่สอนให้รู้ความรู้ผู้สิแนว นอกจากพ่อแม่แล้วญาติมิตรวงศาบ่ว่าดูลุงโมฟุ้งดอกขนไก่ คุณของใสของใสแนวกินซีนแตนอันพระโอ้ยย้อนกับพี่แก่ตั้งแต่คุณ ลูกหลานเอ้ย ลูกหลานเอ้ยโลกมีของบ่วุ่นคันหูป้องคุณกันเด้ อ น้อง กตัญญูไผมันเพิ่งกันขี้คอยมาว่าหลายหรือน้อยคุณโมโตตอบทานบ่ว่าคุณและทานหลายหน่อยแต่แม่นคุณมันเป็นมาตั้งแต่พุ่นปูญาตาหลานคือว่าความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีพระคุณไว้ อยู่แผ่นดินของไทย แม่นเจ้าทำคุณให้แผ่นดินไทยอย่างเน หรือว่ามีตั้งแต่ก้อยเอาธรรมชาติไว้ ขายได้ให้มั่งมีไผผู้ถิ่นขอนี้ยามรับชาติเสียสูญไผเป็นคนนี้ละคุณ ชาติเป็นสิเป็นแห้งเที่ยวหากินของเขาถิ่นว่าค่อยตายทั้งหมาเฮาทั้งหมาเฮา ลูกหลานเอ๋ยมันเป็นบาปควรละเจ้า แม่มาเบาเออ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 แม่สู่ฟังโอ้ยได้น้อง เออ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  โอ้ โอ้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  โอ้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  นั่นนะ นั่นนะ ก็บอกเสือดเสือดนี่ละ เสือดเสือดนี่หูบ่นี่ นี่แหละไอ้คุณแม่ลำคุณยายลำเรื่องกตัญญู สอนลูกสอนหลานกตัญญูลูกคุณรู้จักคุณพ่อคุณแม่เราเรียนหนังสือเราต้องใช้เงินใช่ไหมคะลูกพ่อก็เป็นคนหาเงินคุณแม่ก็กว่าจะคลอดเรามาเก้าเดือนลำบากลำบนนะต้องรู้จักพระคุณญาติพี่น้องบ้านเดียวกันหรือที่ไหนก็เหมือนกันคนเฒ่าคนแก่หนูต้องยกมือไหว้สวัสดีค่ะไปโรงเรียนเดินผ่านจะเดินข้ามหัวข้ามหางคนแก่นะลูก นะลูกนะ ก็ก็ทำดีก็ได้ดีก็อย่างคุณแม่เนี่ย จบป สี่นะลูกก็เรียนกศนก็มปลายเนี่ยก็ไปทุกประเทศบางทีก็ไปญี่ปุ่นแม่ก็พูดญี่ปุ่นได้บ้างไม่ได้บ้างก็คุยกันได้นะไปอเมริกาไป หลายที่ไปเออดูไบเนี่ยรู้จักดูไบไหมลูกประเทศดูไบเนี่ยก็ไปกับคุณบรรเย็นก็ไปสิงคโปร์ ไปไต้หวันเขาละเอาแม่นี่ไปรำให้คนงานดูคนงานคนไทยจะเยอะอยู่ต่างประเทศไปบ่อยลูกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปหรอกเพราะว่า มันมีโควิดแล้วก็ก็แก่แล้วก็ไม่อยากไปก็อยู่บ้านเราก็มีอยู่นะลูกก็มีงานเยอะอยู่เพราะว่าคนแก่อยากจะฟังอยากจะฟังหมอลำความเก่าความหลังนะลูก ก็อยากฟัง สมัยก่อนที่ ยังไม่แก่ก็ชอบหมอลำแต่รุ่นนี้ก็ไม่ค่อยรู้จักก็ต้องเรียนรู้นะลูกนะต้องเรียนรู้ทุกคนนะลูกต้องต้องดู YouTube จะเปิดแค่อังคนางพ่อปอฉลาดคุณแม่บานเย็นคุณป้าชวันจะมีใน YouTube เป็นร้อยๆเพลงเลยนะของคุณยายก็ต้องไปเปิดดูนะลูกศึกษานะเกิดว่า ไปเรียนมหาลัยเขาถามนะคุณครูเขาถามแล้วก็ไม่ไม่ได้นะลูกไม่ผ่านนะคะ นะลูก ตามมหาลัยแต่ตามแม่ก็ไปตลอดไปเสวนาไปอะไรนั่นแหละ แล้วหนูจะถามอะไรอีกคะลูก
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะคะวันนั้นมาก็ร้องเยอะอยู่นะลูก ร้องอยู่ก็มีหลายเพลง อยากขี้องในเด้อไอ้ไอ้คนงามน้องสิขอไทยถามว่าพ่อคนงามบ้านอยู่ที่ไหน เป็นยังคะเนี่ย <laughs> มีแฟนหรือยังที่มานั่งกันเรียงรายอยากรู้ว่าชื่ออะไรบอกหน่อยได้ไหมเสียเก็บไปนอนฝัน นี่ก็ดังลูก เพลง กำผากำพ้อยยังได้เพลงอันรู้สึกว่าจะรุ่นไม่เก่าๆเพิ่นก็อยากฟังอันเพลงเก่าๆผู้เฒ่าแต่ว่ารุ่นนี้ก็ยังบ่ฮู้แต่ต้องศึกษาเด้อลูกเด้อเดี๋ยวคุณครูถามแล้วจะตอบไม่ได้นะลูกตามมหาลัยนะลูกนะ ต้องรู้จัก อ่าว่าแม่อังคนางไปจะได้มาจังใดบ่ฟังกับเพิ่นก็สิไปถามได้บัดนี้คุณครูน่ะต้องถามได้ลูกนะคุณครูต้องไปถามพวกหนูที่มาได้สามกลุ่มสี่กลุ่มแล้วบ่ลูก ที่มาหาคุณแม่อังคนางสี่แล้วใช่ไหมลูกมสาม นะคะลูกก็จำได้ใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูบอกให้รำจะรำได้ไหมนี่ ได้ยังบ่ลูก
บ่ได้ค่ะ
ทำไมไม่ฝึกบ้างฝึกกับคุณยายเนี่ยนะคุณยายพับร้องเพลงกับมวลล่ำกับมวล นะพี่ไพดินก็ร้องเพลงมวลล่ำก็สวยนะคะ มีลูกแค่คนนานพี่ไพดิน
คนเดียวค่ะ
เออคนเดียวค่ะเห็นแต่น้อยๆคุณบัดนี้ คันสันกะเอ่อกับบ่มีแนวถามอีกบ่ลูกมีเท่านี้บ่ลูก ก็ถามแต่คำกับเพิ่นให้ให้ขอหัวเอ่อขอ หัวข้ออันเดียวกันบ่ลูกเออแล้วก็เพิ่นสิไปนั่นแต่ว่า
ค่ะ
มาวางแล้วร้องหลายหลายเพลงเนี่ยก็จังได๋เป็นม่วนๆหมู่น่ะไปจะได้บ่ เออมาฟ้าๆบ่ได้นัดได้หมายเนาะค่ะมื้อนั้นก็ร้องอยู่บ้านหลังนอกพุ่นล่ะอยากร้องเพลงหยังเนี่ย ดูนั่งดูเดือนเพ็ญ ลอยเด่นลอยอยู่บนหน้าผา คิดถึงวาสนา ไร้ผู้สเนหาโออะนิจจาชะตาคนจนโออะนิจจาชะตาคนจนจนเงินละเขาว่าจนรักมันบอกจนนักจนใจเต็มทนใครเราจะเกิดมาจน เลือกได้อย่าเกิดอีกคนจะหนีความจนเป็นลูกเศรษฐีจะหนีความจนเป็นลูกเศรษฐีก็จะเพิ่นแต่งให้คุณคุณยายนี่แหละเนาะ ไปเอออยากเป็นคนจนอยากเป็นเศรษฐีมันก็บ่ได้เป็นดอกลูกเพราะแต่อยากได้กินก็พอแล้วเนาะลูกเนาะค่ะมื้อนี้ ก็คงสิเบิด การเสวนากันคุยกันเนาะลูกเนาะ อ่าคุณยายคุณแม่คณะก็สิอวยพรให้ลูกๆเด้อลูกหลานเด้อจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรงตั้งอกตั้งใจเรียน พ่อแม่เฮาส่งเงินหาเงินให้ทุกยากลำบากได้อลูกเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนได้ลูกหลานก็สิได้เงินให้ลูกไปโรงเรียนคนสมัยนี้เพิ่นเรียนใช้เงินได้ลูกบ่คือสมัยเก่าเพราะนั้นหนูต้องคิดว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ต้องใช้เป็นประโยชน์พ่อแม่เฮาทุกข์ยากลำบากได้อลูกเด้อก็เรียนให้มันจบสมความ เอ่อตั้งใจของคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็อยากให้ลูกเรียนมีงานทำเป็น เอ่อทำงานที่ดีนะลูกยังก็ดีเบิดสำหรับแม่อังคนางค์ก็บ่ได้ว่ากันนะลูกเนาะ ก็ก็แล้วแต่นะลูกเรียนจบเป็นครูบาอาจารย์เป็นหยังก็ดีเบิดเนาะลูกเนาะขอให้เป็นคนดีคิดดีทำดีทุกวินาทีนะลูก ข้าวหนึ่งเม็ดถือเป็นพระคุณขอให้ลูกหลาน ทุกๆคนนะคะจงมี เอ่อ สุขสมหวังได้ดังใจปรารถนาสุขุโสมีอายุวรรณะสุขภละเนาะค่ะน่าเจริญเจริญรุ่งเรืองสำเร็จสำเร็จทุกประการนะลูกนะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะพอดีมื้อนี้ก็ เรียบร้อยไปแล้วเนาะจักเว้าอิหยังได้นะแม่ก็ลงหน้าลงหลังนี่เนาะ มันอันแนวอายุก็หลายเติบเลยลูกหลานมันจักลืมแน่จักหน่อยเด้ สิบแปดแล้วเด้เนี่ยอีกสองปีก็เจ็ดสิบ <laughs> ลูกแล้วยังผู้สิบห้ายังจำได้พอดีมื้อนี้ก็ คุณยายสิไปพุ่นน่ะเขมราฐไป ถนนคนเดินนะลูก ไปแถวบ้านเฮานี่ก็มีแต่การกุศลดอกลูกบ่ได้ก็บ่เป็นหยังการการกุศลซอยพี่ซอยน้องเนาะค่ะมีหยังจังคุณครูให้มาถามหยังก็เอาหัวข้อมา ตามธรรมดาต้องโน้ตนะลูกโน้ตมาเป็นข้อข้อข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะลูกธรรมดาพวกนักศึกษาเขาก็จะโน้ตเลยโน้ตว่าสิมาได้อันนี้ให้แต่คุณแม่เว้าผู้เดียวเนาะลูกก็ต้องสดสอยนำถามนำลูกนะต้องเอาถ้าเพิ่นมาเป็นต้องหนึ่งข้อนี่ข้อสองข้อสามโน้ตโน้ตมานะลูกนะเอาเท่านี้เนาะ